นายซองสิงใช่ว่างใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ซองสิงใช่ว่างเนาะ ร่วมกันมียาเสพติดโทษประเภทหนึ่งเฮโรอีนยาบ้าไว้ครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยผิดกฎหมายร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ครอบครอง โดยไม่รับอนุญาตและร่วมกันพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะ
อืม
จับตัวนายซองสิงนะ
อืม
อันนี้ถูกต้องนะ
เออ
ของเรานะ เงยหน้าขึ้นหน่อยถูกต้องนะ
เออ
อากาศเนี่ย
อันนี้เป็นแมกกาซีนนะครับ
มีแมกกาซีน
ปืนสงคราม
AK47
ลูกปืน
อันนี้ เอาวางก่อนวางให้กำยางกำยาง ใจเย็นๆใจเย็น
ลูกปืนประมาณกี่นัด
เอาปืนแก๊ปเลย
พี่ท้ายไอ้ภาพนิ่งครับเนี่ย นี่อากาศ
นี่ลูกอากาศเนาะ
นี่ M16
อันนี้ลูก762อันนี้5.56อันนี้เป็นแมกกาซีน
มันมีกี่นัดทั้งหมดนี่กี่นัด
กี่นัด
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวก็นับไปเลย
ไปยังเก็บกันเอากัน
อันนี้เป็นแมกกาซีน ปืน M4
แล้วไขของไหมล่ะของเอง
โอ้ ชอบปืน ชอบปืน เอา
เคยยิงไปกี่นัดแล้วนี่ นะน้องชิง ยิงกี่นัดละ
ไม่ได้เสีย
ไม่เคยยิงเลยเหรอ
นะ
ไม่เชื่อมันจะเป็นไปได้เหรอ